สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Phonphai Thailand แจ้งเร็วช่วยเหลือเร็วมาร่วมพ้นภัยไปด้วยกันนะคะ วันนี้เราจะมานำเสนอวิธีการระบุตำแหน่งผู้สูงอายุ ผู้พิการ และผู้ป่วยติดเตียงสำหรับอสม อสต และสสจ ไปรับชมกันเลยค่ะ วิธีการระบุตำแหน่งผู้สูงอายุที่ช่วยเหลือตนเองไม่ได้ ผู้พิการที่ไม่สามารถหลบหนีภัยได้ และผู้ป่วยติดเตียง ผ่าน Application พ้นภัย เจ้าหน้าที่อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสม อาสาสมัครสาธารณสุขแรงงานต่างด้าวหรืออสต และสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด สสจ สามารถเพิ่มข้อมูลตำแหน่งผู้สูงอายุที่ช่วยเหลือตนเองไม่ได้ ผู้พิการที่ไม่สามารถหลบหนีภัยได้และผู้ป่วยติดเตียง ผ่าน Application พ้นภัย เพื่อเป็นฐานข้อมูลให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สามารถเข้าช่วยเหลือผู้ป่วยได้รวดเร็วและทันท่วงที เมื่อเกิดสาธารณภัย ทั้งนี้เจ้าหน้าที่อสม อสต และสสจ สามารถล็อกอินและกรอกชื่อผู้ใช้งานและรหัสผ่านที่กำหนดให้และกดเข้าสู่ระบบ กรอกเบอร์โทรและกดบันทึก กดปิดหน้าต่างสรุปสถานการณ์ประจำวัน ในหน้าหลักจะพบปุ่มสำรวจผู้ป่วย หากไม่พบปุ่มนี้ให้ตรวจสอบการเข้าสู่ระบบว่าเป็นอสม อสต และสสจ โดยกดที่รูปคนด้านบน จากตัวอย่างจะเข้าสู่ระบบในนามของอสม การเพิ่มข้อมูลตำแหน่งผู้สูงอายุ ผู้พิการ และผู้ป่วยติดเตียง สามารถทำได้ดังนี้ เลือกปุ่มสำรวจผู้ป่วยกดตกลงเพื่อเข้าถึงการระบุตำแหน่งปัจจุบันของตนเอง และกดเครื่องหมายนี้เพื่อทำการระบุตำแหน่งของตนเอง จะเห็นขอบเขตพื้นที่รับผิดชอบของตนเอง โดยการระบุตำแหน่งของผู้ป่วยนี้สามารถทำได้ภายในขอบเขตพื้นที่รับผิดชอบของตนเองเท่านั้น เมื่อเลือกตำแหน่งผู้ป่วยเรียบร้อยแล้ว ให้กดปุ่มเพิ่ม และกรอกรายละเอียดดังนี้ หนึ่ง ประเภทของผู้ป่วย สอง กรอกชื่อ นามสกุลของผู้ป่วย สาม อายุ สี่ สัญชาติ ห้า รายละเอียด ถ้ามี หก แนบรูปภาพ โดยถ่ายรูปจากกล้อง หรือเลือกรูปจากคลังภาพ จากนั้นกดบันทึก การระบุตำแหน่งผู้ป่วยถือว่าสำเร็จ จะปรากฏชื่อของผู้ป่วย โดยสามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ รวมถึงสามารถลบหรือแก้ไขได้ และเจ้าหน้าที่อสม อสต สามารถดูรายละเอียดและติดตามการตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลได้ โดยเมื่อเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดทำการตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลแล้ว เครื่องหมายติ๊กถูกจะเปลี่ยนเป็นสีเขียว แสดงว่าคำร้องนั้นถูกตรวจสอบแล้วว่าถูกต้องครบถ้วน อย่าลืมนะคะ เมื่อเกิดภัย นึกถึงพ้นภัย เกิดภัย แจ้งเร็ว ช่วยทัน รอด ปลอดภัย
ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามช่อง Phonphai Thailand รวมถึงกดไลค์ กดแชร์กันเยอะๆนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ